โหนไปเลย อย่างนี้ โอ้โห
ลงมา
นี่ไง โอ้ย กิ่ง กิ่งหัก กิ่งหัก ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์ ยี่สิบเก้า แคมป์นะคะ
ไก่เอ้ยไก่ไก่ไก่เอ้ย
ไก่แห้ง
อันนี้ตอนนี้เป็นเวลาน่าจะสิบโมงแล้วอ่ะทุกคน แดดก็จะมาสาดมาที่เต็นท์แบบนี้เลย อันนี้พี่เขากางกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ
ไก่
เดี๋ยวเราจะพาไปดู บริเวณกลางเต็นท์นี่ ก็จะยาวไปถึงนู่นเลย นู่นเลย
นี่เต็นท์
เออ นี่พี่เขากางเต็นท์นะ ก็คือเต็นท์ก็จะหันหน้าออกไป หาพระอาทิตย์เลยนะ ตอนเช้ามาเปิดเต็นท์มาก็เจอพระอาทิตย์เลย ตรงนี้ก็เขาก็จะมีเหมือนแบบว่าต้นไม้เป็นจุดๆ แล้วก็มี ไฟฟ้าให้ใช้ตรงตามต้นไม้นะคะ น้องซิน
หลบแดด
หลบแดด อ๋อ นี่ตรงนี้ร่มมากเลยต้นไม้ต้นนี้ อุ้ยการตรงนี้ร่ม มีลม ลมพัดมาตลอด อ่ะ แต่น้ำตอนนี้คือตอนเย็นๆนะคะ น้ำ น้ำมันจะขึ้นมานะ
น้ำเยอะมากเลยนะ
ใช่ เมื่อวานมาน้ำ น้ำจะขึ้นมาแบบว่าเด็กลงไปเล่นได้
อันนี้จะเป็นภาพที่ว่าเรามาถึงตอนเมื่อวานตอนเย็นนะคะ ประมาณสี่โมงอ่ะก็คือน้ำกำลังจะขึ้นมา เพราะว่าเขาจะเปิดปิดเขื่อนเป็นเวลานะคะ ที่เพื่อนๆเห็นน้ำแดงๆนะคะ คือว่าก่อนหน้านี้ที่เรามาเนี่ยฝนมันตกติดกันมา สามสี่ วัน น้ำที่มันมาจากต้นทางเนี่ยมันก็เลยแดงมาถึงตรงนี้นะคะ ปกติแล้วถ้าฝนไม่ตกนะน้ำจะใสมาก ที่นี่เขาก็จะมีเสื้อชูชีพให้เช่านะคะ ตัวละยี่สิบบาทค่ะ ทุกคนมีเยอะเลยไม่ต้องห่วง
นี่นะคะ เราก็มาปิ้งย่างทำอาหารทานพักผ่อนชิลๆ
เมื่อวาน
หรือ ถ้าแบบใครไม่ทำอาหารเขาก็จะมีเหมือนอาหารตามสั่งอ่ะขายอยู่เราก็ซื้อเข้ามาได้
เมื่อวาน มีที่ที่นั่งด้วย
นี่มีแค่ให้นั่งด้วย สำหรับคนกางเต็นท์นะอู้จุดนี้เหมาะ จุดนี้เหมาะ
เห็นตัวต่อด้วยอะ
อ่าเห็นตัวต่อด้วย
แบบตัวใหญ่มาก ตอนมันบินมันมีเสียงด้วยแบบวูด
แล้วก็รถเขาก็จะให้จอดอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็คือที่มีที่กั้นเนี่ยค่ะ เนี่ย อ่า เหมือนรถคันนั้นที่เขาจอด
ที่นี่นะคะเขาก็จะมีรถเข็นให้บริการด้วยนะคะ มีอยู่สองคันนี้เลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวมามาจะบอกราคาค่ากางเต็นท์นะคะสำหรับใครที่มากางเต็นท์ของ ยี่สิบเก้า แคมป์เนี่ยก็จะคิดหัวละ หนึ่งร้อย บาท เด็กฟรี แล้วก็สำหรับใครที่เป็นรถบ้านนะคะ เขาก็จะมีมุมสำหรับจอดรถบ้านก็คิดหัวละร้อยเหมือนกันค่ะ แล้วก็ค่าไฟก็จะคิด สามสิบ บาท ถ้ามีแอร์เคลื่อนที่ก็จะคิด หนึ่งร้อย บาท
นี่ห้องน้ำ นี่นะคะห้องน้ำมีสี่ห้อง อ่ะ แบบนี้ค่ะ อ่ะ ก็จะมีตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้า นี่ห้องน้ำ ตัวอะไร
เหมือนแมงป่องเลย
เหมือนแมงป่องมากเลยเหมือน
อ่ะ มีที่ล้างจานให้อยู่ตรงนี้นะคะ
ล้างจาน
เออ ล้างจาน ล้างผัก ล้างหมูอะไรก็ล้างได้ แล้วก็จะมีเหมือนแบบว่าบริเวณนี้จะมีแบบการน้ำร้อนอะไรให้อย่างเงี้ยนะคะ มีน้ำแข็งให้
หาว่าป้าดีกว่าสิ
อืม
แล้วก็สำหรับใครที่อยากมาเล่นน้ำไม่ได้มาพัก ทางร้านเขาก็จะคิดหัวละ ห้าสิบ บาทค่ะทุกคนถูกมากๆ ทุกคนที่นี่ไม่ได้มีดีแค่ลานกางเต็นท์นะเขามีห้องพักให้เราพักด้วย จะเป็นห้องพักสามห้องแบบนี้นะคะ
ตรงนี้คือหน้าห้องพักของเรานะคะ เราก็จอดรถตรงนี้เลยค่ะทุกคน
เล่นห้ามตก
จอดรถหน้าห้องเลย เดี๋ยวเราจะให้ดูแบบห่างๆนะ ห้องก็คือละ เจ็ดร้อยบาท โอ้แดดร้อนแดดเปรี้ยงเลย ห้องคืนละเจ็ดร้อยบาทนะคะ ทุกคนจะมีสามห้องแล้วก็คืนละห้าร้อยกว่าบาทก็คือจะอยู่บนอาคารเอ้ยบนบ้านหลังนั้นนะคะ วิวตรงนี้เลย หน้าห้องของเราก็จะหันเห็นวิวแม่น้ำอันนี้นะคะ ตอนนี้น้ำกำลังไหลมาคือเขากำลังปล่อยลงจากเขื่อน
อันนี้เรากำลังขนของเข้าห้องนะ เรามาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เราก็รีวิวห้องพักไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ
เปิดไฟสิป้าไม่เปิดไฟเหรอ อ่ะนี่ห้องที่เราได้ก็จะเป็นห้องแรกเลยนะคะ เพราะว่ามันหัวมุมอ่ะเขามีโต๊ะแบบว่าให้นั่งทานข้าวได้ หรือว่าใครจะเอาโต๊ะมาแบบนั่งริมน้ำก็ได้นะคะ ห้องก็จะเป็นอย่างนี้ เตียง เตียงแบบนี้ อ่า แบบนี้นะคะ แล้วก็มีแอร์ให้ด้วย ทีวี แล้วก็แบบนี้ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ อ่ะ อุ้ย ห้องน้ำใหญ่มากทุกคน เขาก็จะแบ่งโซนให้ แบ่งโซนให้นะคะ ก็จะมีนี่ อันนี้โซนอาบน้ำค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะ น้ำไหลแรงไหมอ่ะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดู นี่นะคะ น้ำไหลแรงค่ะ อ่ะ ปิดก่อน นี่นะคะ แล้วก็โซนล้างหน้ากระจกแบบนี้ อ่ะ โอเค
แนะนำนะคะสำหรับใครที่มาพักห้องพักก็ควรนำผ้าเช็ดตัวมาด้วยไดร์เป่าผมถ้าต้องใช้ส่วนสำหรับน้ำดื่มก็สามารถไปหยิบตรงใต้ถุนบ้านนะคะ ของเจ้าของบ้านนะคะเขาจะวางไว้ให้สามารถหยิบมาทานได้เลยแล้วก็ส่วนพวกการน้ำร้อนเนี่ยก็คือไปใช้ตรงส่วนกลางนะคะกระติกน้ำยืมได้อ่ะตรงนี้ในห้องจะไม่มีตู้เย็นนะคะอ่ะบอกประมาณนี้ค่ะ
หนึ่งสองสามไปไป ไปโอ้ หนึ่งสองโอ้ โหนเป็นลิงเลย หนึ่งสองสามโอ้ ปัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะลงน้ำไปนู่นเลยแรงเลยก็ลงน้ำไปตรงนู้นเลย
ตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวกันแล้วนะคะ ทุกคนเราก็มากินข้าวตรงข้างๆห้องเรานี่แหละเขาจะมีโต๊ะให้นั่งทานข้าวนะอันนี้ข้าวเราซื้อเข้ามาก่อนที่จะเข้ามาที่แคมป์นะจะมีร้านอาหารตามสั่งอยู่ร้านหนึ่งอะอร่อยมากทุกคนกะเพราหน่อไม้นะกะเพราหน่อไม้เปรี้ยวใส่หมูสับอร่อยมากแล้วก็ของป๊าป๊าจะเป็นข้าวกะเพราไก่แล้วก็ของเด็กๆก็จะเป็นข้าวผัดอ่านี่นะคะมุมนี้เลยเนี่ยนั่งกินข้าวไปแบบว่าแล้วก็ชมวิวแม่น้ำไปอร่อยมากทุกคน
เรามี ยามด้วยนะเฝ้าเนี่ยห้องเราแถมยาม <laughs> อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่นั่งกินข้าวอยู่ข้างห้องเราเลยนะเราอยู่ห้องริมนี้ แล้วก็จอดรถข้างหน้า นะคะแล้วก็ก็จะเป็นวิวน้ำแบบนั้นเลย เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ไปเล่นน้ำใหม่ไหม วันนี้ที่เรามาน้ำมันจะไม่ใสเพราะว่าฝนมันตกค่ะน้ำมันก็จะขุ่น
รองเท้าขึ้นปิวเลย
เออรองเท้าปลิวเลย <laughs> น้ำคือแรงนะจริงๆก็คือ เนี่ยจะเล่นแบบตรงเนี้ย จะปลอดภัยกว่าตรงเนี้ยตรงกว่าตรงนี้
เผ็ดว่ะ
เผ็ดเลยเหรอ อร่อยไหม
แต่ได้อยู่นะ
แซ่บไหมใช้ได้อยู่ คือสี่กล่องหนึ่งสองสามสี่ ร้อย
เก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบบาททุกคน สี่กล่องร้อยเก้าสิบบาท
อืม น้ำซุปหวานมากเลยอ่ะ
น้ำซุปหวานเขาจะมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะร้านเนี้ย เดี๋ยวก็คือมันจะเลยทางเข้าทางเข้าไอเนี่ยยี่สิบเก้าแคมป์มา ขวามือมันจะมีมีร้านตามสั่งมีร้านอาหารขายค่ะไม่ต้องกลัวแต่ว่าจะกลัวอยู่อย่างหนึ่งคืออะไรเขาปิดเร็ว <laughs> ปิดประมาณห้าหกโมงเขาก็จะเริ่มเก็บแต่ว่าที่นี่เขาบอกว่าเซเว่นเข้าถึงนะคะสั่งสั่งได้ไม่ต้องไม่ต้องห่วง หิวก็สั่งได้ <laughs> สบาย อ่าเดี๋ยวแม่ออยกินก่อนอันนี้จะเป็น เห็นเขาบอกว่า มานี่ต้องกิน หน่อไม้เปรี้ยว นี่น้ำลายไหลเลยหน่อไม้เปรี้ยว เออขอกินก่อนนะคะ อืม เดี๋ยวขอชิมก่อนรสชาติ
ไม่แสนไม่แสนนาทีเนาะ
อืม อร่อย อืมกินข้าววิวธรรมชาติอืม <laughs>
อ่ะอันนี้แม่ออยแปะเบอร์โทรไว้ให้นะคะสำหรับใครที่ไม่ออกมานั่งกินนะคะ ก็โทรให้ทางร้านเนี่ยให้มาส่งที่พักได้เลยค่ะ
มีกล้วยทอดด้วย
อ่ะอันนี้ก็ขากลับเราก็มาแวะอุดหนุนมากินข้าวร้านป้าอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าอร่อยอ่ะเออใครมาก็มาแวะอุดหนุนป้าเขาได้นะ
แซ่บไหม เดี๋ยวก่อนแม่ออยจะกินกะเพราปลาหมึกขอไปกิน
อร่อยจริงอย่าลืมสั่งนะกะเพราหน่อไม้เปรี้ยวหมูสับนะทุกคนอ่ะแล้วก็
กะเพราปลาหมึก
ข้าวกะเพราเนี่ยรสเด็ดเลย
ทำหน้าโอโอ ทำหน้าโอโอ
เอากินได้แล้ว
ค่ะแล้วนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเมื่อคืนที่เราถ่ายออกมาถ่ายไว้แม่ออจะบอกข้อดีของที่นี่นะคะลานกลางเต็นท์ของเขาเนี่ยจะมีกฎ ห้ามใช้เสียงหลังจากสี่ทุ่มไปแล้วนะคะ ก็คือแม่อ้อยออกมาเดินตรงเนี้ยคือเงียบเงียบจริงๆ ก็คือสำหรับมาพักผ่อนจริงๆทุกคน
ไปละ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง zapzaa ห้าหกให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจุ๊บ
บ๊ายบาย
เออ จุ๊บ